สวัสดีค่ะ พ้อกับสวนทิวหนองหวายคือเก่าเนาะค่ะเนาะ เอา มื้อนี้แม่บ้านก็สิพาพ่อแม่พี่น้อง มาบอระบัดเอาสวนข้างเทิงค่ะ พามาบอระบัดมาเสียหญ้าให้ป่าข้าวโพดของเฮานี่ล่ะค่ะ มาเด้อค่ะ มาซอยแม่บ้านเสียหญ้า เดี๋ยวจั่งใดก็สิถ้ามาเบิ่งความเปลี่ยนแปลงต่อไปเนาะค่ะเนาะ ลงมือเฮ็ดก่อนค่ะ อู้ พ่อบ้านลาวเพาะเบี้ยบักเขือไว้ค่ะ กำลังงามเนาะ กับเบี้ยผักกาด พร้อมกับบักป่องแปง บางบ้านก็เอิ้นบักโงเงว มันเอิ้นได้หลายอย่างเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ กำลังงามของลาวแล้ว เบี้ยบักเขือเนาะ ก็สิได้ปลูกต่อไป ค่ะ ก่อนที่แม่บ้านสิออกไปเสียหญ้าเนาะ ก่อนที่สิลงมือเสียหญ้าก็สิถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งป่าข้าวโพด ในส่วนที่แม่บ้านสิมาเสียหญ้าออกก่อนค่ะ ก็มีทั้งแปลงใหม่แปลงเก่าปลูกไปเรื่อยๆ เนาะค่ะเนาะ ถ้ามันแก่แล้วแม่บ้านก็เก็บกิน ต้มกิน เหลือก็ขาย นี่ล่ะค่ะ นี่ล่ะค่ะ อาณาบริเวณสวนข้างเทิง หญ้าถืกฝน ถืกน้ำเทวดา ก็กำลังหลาย ก็กำลังฮกขึ้นเนาะ ก็สิเสียเอาเฉพาะส่วนที่อยู่ไกลๆ ต้นไม้ต้นบักสีดาของเฮา เดี๋ยวจั่งใดถ้ามาเบิ่งความเปลี่ยนแปลงนำกันเนาะค่ะ เป็นกำลังใจให้แม่บ้านแหน่เนาะค่ะ มาค่ะ จั่งใดกะมาซอยแม่บ้านเสียหญ้าแหน่ มาอยู่ในฮั้วในสวนนำกัน มาเบิ่งธรรมชาตินำกัน นี่แหละค่ะ ชีวิตของเกษตร เกษตรบ้านๆ สวนทิวหนองหวาย เดี๋ยวรอชมรอดูการเปลี่ยนแปลงเลยจ้า เดี๋ยวลงมือเฮ็ดก่อนเนาะ จัดการเลย เป็นอันว่าภารกิจที่ว่าเสียหญ้าให้ข้าวโพดของแม่บ้านเนาะค่ะ ก็เรียบร้อยแล้ว พอดีว่าเรียบร้อยแต่มื้อวานบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะค่ะ ฝนตกลงมาแล้วพอดี ค่ำๆ ฝนตกอย่างแฮงอยู่ค่ะ แล้วๆ ก็หาข้าวโพดไปต้มพร้อมค่ะ <laughs> พอดีว่าลูกหลานมาเนาะ ก็เลยหักสู่ลูกหลานกินพอดี เนี่ยค่ะ เสียหญ้าเรียบร้อย เป็นอันว่าภารกิจนี้ก็เรียบร้อยแล้ว ก็ดูแลรักษาต่อไปเนาะค่ะ เดี๋ยวจักหน่อยหุ่นนี่เสร็จแล้ว หมดแล้วก็สิปลูกเพิ่มต่อไป ปลูกกินไปเรื่อยๆ สู่ลูกสู่หลาน สู่พ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ อากาศเช้าๆ ตอนหลังฝนตก มื้อวานแล้วๆ ก็ฝนมาฟ้าวแล่นบักจั่นเลย <laughs> เลยบ่ได้ถ่ายปิดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ค่ะ จั่งใดคลิปนี้แม่บ้านก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดซับสไครบ์ กดแชร์ให้นำแหน่เด้อค่ะ ฝากสวนน้อยๆ สวนทิวหนองหวายไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนำแหน่ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ที่รับชม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่ซอยเฮ็ดเวียกนำ